คิดว่าน่าจะเป็นนายงค่ะ
นนง
นนง
นง
ได้ไม่เป็นไรนายงก็ได้เปลี่ยนให้ ถ้าสำหรับอิงฟ้านะ
ยอมหมดยอมหมดยอมหมด
นนง
นนงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยงเลย ยีโย่ก็ยอมเปลี่ยน
พูดไปยียี่ก็ยอมยียี่ก็ยอม ยียี่ก็โอเค
ผมเป็นคนแพ้ฝน
อ๋อนี่ยอมรับเลยเหรอ
เวลาฝนตกฝนอะไรเงี้ย มันจะเป็นหวัดฮะเป็นแพ้ขนาดฟ้าครึ้มๆมาแล้วเริ่มคัดจมูกแล้วนี่คัดแล้วนะยังได้แค่นี้เลย
ขนาดคัดมาแล้ว
ไม่ได้เลือกไม่ใช่คัดเลือก ครับผมก็เป็นคนแพ้ฝนละอองฝนอะไรเงี้ยคอยจะเป็นหวัดก็ร่มค่อนข้างจะมีความสำคัญกับผม
และส่วนใหญ่ที่สะสมนี่เป็นร่มไนล่อนหรือร่มผ้าครับ
ก็จะเป็นร่มผ้าสวยๆ
เอามันเป็นปมจากวัยเด็กใช่ไหมที่เขาบอกมา
เขาบอกเลยเป็นนักสะสมร่มเพราะว่าเป็นปมจากวัยเด็ก
ก็ไม่ได้สะสมอะไรมันส่วนใหญ่จะลืมลืมแล้วซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่พอลืมแล้วก็ พอซื้อใหม่แล้วก็หาของเก่าเจอ
ทีแรกเหมือนรับแต่ตอนนี้ปฏิเสธ
อันนี้มันเป็นเกมจิตวิทยาเลยนะเพื่อเอาคะแนนผมบอกให้คุณก็ต้องอ่านเกมกันเองว่าแต่ละคนไว้ใจได้ขนาดไหน
อ่ะถ้าอย่างนั้นนายโยงคิดว่าใครครับที่สะสมร่มเพราะมีปมจากวัยเด็ก
ร้องไห้อีกแล้ว
นายโยงยังไงได้เล่นแน่เรื่องหน้าผมให้เล่นแน่นอน
ผมว่าน่าจะเป็นจิ้งหรีดขาวเพราะว่าตัวขาวๆโดนแดดเนี่ยมันอาจจะดำ เพราะคนขาวเนี่ยจะแพ้แดดต้องอยู่ในร่มตลอด
คุณจิ้งหรีดขาวคุณคิดว่าเป็นใครถ้าไม่ใช่คุณ
ฝั่งนู้นบ้างเถอะฝั่งนี้แล้วไงต้องอายุเยอะเพราะว่าล่มเนี่ยสมัยนี้ไม่ค่อยอะไรแล้วไงสมัยก่อนจะต้องแบบว่าติดฝนเมียโทรถามอยู่ไหนติดฝนอะไรเงี้ยเมียเลยว่าให้พกล่มเยอะๆหนูว่านายโยง
นายโยงนะ
คิดว่าเป็นนายโยงนะโอเค
อิงฟ้าเลยเอาไหม
อิงฟ้าคุณคิดว่าเป็นใคร
เดายากเหมือนกันนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นนายงค่ะ
นนง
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 ได้ไม่เป็นไรนายงก็ได้เปลี่ยนให้ ถ้าสำหรับอิงฟ้านะ
ยอมหมดยอมหมดยอมหมด
นนง
นนงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยงเลย ยีโย่ก็ยอมเปลี่ยน
พูดไปยียี่ก็ยอมยียี่ก็ยอม ยียี่ก็โอเค
คิดว่านนงค่ะ
นนงนะ
ดูแบบดูเป็นคนเหมือนแบบชอบสะสมของค่ะ คิดว่า
อ่ะนนงคิดว่าเป็นใครครับ
สำหรับสองคนนี้นะเราเจอมานานแล้ว
ไม่เห็นมันสะสม
เพราะว่าอย่างน้าพวงไม่น่าสะสมร่มแต่นายโยกเนี่ยเคยเห็นเขาใช้ร่มบ่อยนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าถ้าถึงขนาดสะสมเนี่ย ไม่น่าเป็นไปได้ แต่ผมขอหันไปนู้นดีกว่า ตอนนี้ผมมีในใจอยู่จิ้งหรีดกับอิงฟ้า
เพราะเป็นผู้หญิงด้วยนะ
ใช่เป็นผู้หญิงผู้หญิงจะต้องรักสวยรักงามแล้วก็ ไม่อยากถูกแสงแดดอย่างนายโย่งบอกอะไม่อยากถูกแสงแดดแล้วก็อาจจะเป็นแบบปมอะไรสักอย่างไม่รู้ละ ถ้าให้เดาผมว่าน่าจะเป็นอิงฟ้า
อ่ะ
อิงฟ้า
เอาแล้วโยนกันไปโยนกันมาครับ
น้องแบงค์น้องแบงค์
แบงค์นะครับ ถ้าพูดถึง
เอาแล้วโดนกลับแล้ว
มีดารามาเพิ่มอีกคนแล้ว
เพิ่มอีกคนแล้ว
เอาเลยครับแบงค์เอาเลย แบงค์เรามา
ลี ทำใจดี เอาอย่าเคิมกับเขา
คือตอนนี้แบงค์ก็สองจิตสองใจครับว่าจะเป็น ลุงโย่งหรือว่าจะเป็นนรีดดีเพราะว่าก็ออกได้ทั้งสองคนเลยถ้าหากว่าเป็นลุงโย่งนะครับการสะสมร่มเนี่ยอาจจะเป็นแบบ ร่มแนวผู้ชายคลาสสิกสมัยก่อนซึ่งแบงก์ก็เกิดไม่ทันหรอกว่ามีอะไรบ้างร่มเท่ๆ
เขาว่าแก่
ใช้คำว่าคลาสสิกครับ
คลาสสิกเขาบอกคลาสสิก
แต่ถ้าเป็นนรีดนะครับก็อาจจะเป็นร่มแบบสไตล์ผู้หญิงครับอาจเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆน่ารักน่ารักก็น่าจะซื้อสะสมเก็บเอาไว้ครับ ก็ขอทายเป็นนรีดละกัน เหตุผลเดียวกันเลยครับ
ผู้หญิง
น่าจะแบบว่ากลัวแดด
อันนี้ร่มสวยอันนี้ร่มทำจากใบบัว